มาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรกับจุดเด่นตัวตนนะครับไพ่ขึ้นเป็นอยุติธรรมนะครับ จริงๆนะไพ่ขึ้น10ดาบนะ จริงแหละที่ในเรื่องของความโดดเด่นของตัวคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องของความที่คุณเจออะไรมาเยอะเนี่ยคุณมีความแกร่งมีความเข้มแข็งแต่ไพ่ย้ำเตือนนะในเรื่องความอยุติธรรมเนี่ยมันก็เอ็นเอียงไปด้านความทุกข์ซะเยอะเหมือนกันนะมันเหมือนมันเจออะไรมาเยอะจนทำให้คุณรู้สึกแบบจิตตกได้เหมือนกันในบางมุมนะครับบางครั้งมันก็ทำให้ตัวคุณรู้สึกแย่ได้เหมือนกันนั้นพยายามดึงใจตัวเองเยอะๆให้มารับพลังงานบวกบ้างอะไรผ่านไปแล้วก็ปล่อยวางมันไปอะไรมันเป็นสิ่งที่มันเป็นความทุกข์เพียงแค่ว่าคุณต้องทำปัจจุบันให้ดีขึ้นไม่ให้เกิดความทุกข์เหล่านั้นนะมันยอมรับความเป็นจริงแล้วก็ไปข้างหน้านะครับหรือสิ่งที่คุณทำนะสิ่งที่คุณตั้งใจก็สำเร็จได้ต้องมั่นใจตัวเองให้เยอะๆนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องข้อเสียนะครับไพ่เตือนอะไรไพ่ขึ้นปลดล็อกในเรื่องข้อเสียเนี่ยมันเป็นเรื่องของความใจร้อนนะดังนั้นคุณต้องพยายามที่จะลดทิฐิตัวเองนะครับแล้วก็บางอย่างที่คุณคาดหวังเกินไปหรือกลัวกังวลเกินไปต้องดูตามหลักตามความเป็นจริงให้เห็นถึงปัญหาไพ่เกี่ยวกับการปลดล็อกกุญแจนะพยายามที่เปิดกุญแจใจของตัวคุณนะเพื่อเปิดมองโลกกว้างมองสิ่งรอบข้างบ้างเพื่อจะดูว่าอะไรมันเกิดขึ้นดูซิว่าอะไรมันแก้ไขได้บ้างดูซิว่าอะไรที่มันผ่านพ้นมาแล้วเราแก้ไขแบบไหนได้ดียิ่งขึ้นนะจะได้ไม่โฟกัสในเรื่องของความทุกข์จนเกินไปนะครับในเรื่องของสภาพแวดล้อมล่ะไพ่ขึ้นในเรื่องของอำนาจไพ่ขึ้นเป็นราชสีห์นะ ในสิ่งที่คนรอบเป็นสิ่งที่มัน ค่อนข้างดีนะสภาวะคนรอบข้างจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นหนึ่งไม้เนี่ยมันเป็นพลังงานของการที่มีผู้คนรอบข้างให้แรงบันดาลใจให้ความคิดสร้างสรรค์ให้คำปรึกษานะแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยไพ่ขึ้นเป็นอำนาจเนี่ยคือมีคนช่วยเหลือค่อนข้างดีรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามีการ ไปขอความช่วยเหลือเนี่ยในห้องจุดนี้ทำเถอะนะยิ่งปัญหาคุณเยอะๆแบบนี้หรือคุณทุกข์ใจเยอะๆแบบนี้ หาใครสักคนให้กำลังใจตัวคุณก็ดีขึ้นนะอย่าเก็บความทุกข์เอาไว้เพียงแค่ตัวคนเดียวนะไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้นนะครับดังนั้นคุณปรับใจให้ดีขึ้นจากการช่วยเหลือคนอื่นการได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นเนี่ยก็จะดีกว่านะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณขอบารมีนะครับครูบาอาจารย์ที่แนะแนวทางผ่านไพ่สิทธิกริยะ ไพ่ขึ้นเป็นชาปนกิจนะครับในเรื่องของ สิ่งที่มันเกิดความแปรเปลี่ยนความทุกข์ความไม่สบายใจนะครับสิ่งที่มันผิดพลาดสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะครับไพ่ขึ้นชาปนกิจหมายถึงว่าสิ่งที่มันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่คุณต้องยอมรับมันนะในปัจจุบันและสิ่งต่างๆเหล่านั้นเมื่อคุณยอมรับมันแล้วเนี่ยมันทำให้คุณ สร้างสรรค์ทำสิ่งใหม่ๆมีพลังใจมากขึ้นและหากคุณยังติดอยู่กับสิ่งที่มันผิดพลาดสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยมันยิ่งทำให้ใจตัวคุณไม่ออกจากจุดเดิมเลยนะคุณต้องยอมรับความเป็นจริงแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าจะดีกว่านะเปิดใจสิ่งใหม่ๆจะดีกว่าจะได้ความสุขและความสว่างมากขึ้นต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของท้าววิรูปักษ์นะเจ้าแห่งนาคในห้องช่วงนี้ให้คุณไปไหว้เกี่ยวกับพญานาคเพื่อจะหนุนนำให้ชีวิตตัวคุณเนี่ยสำเร็จมากขึ้นเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดพลังงานเปิดพลังบุญให้กับตัวคุณได้รับพลังงานดีๆนะจากพลังงานเทพเทวาจากพลังงาน เจ้าแห่งนาคท้าววิรูปักษ์หรือพญานาคนั่นเองนะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องการเสริมดวงโดยการที่คุณเองเนี่ยปล่อยปลานะครับในเรื่องการปล่อยปลาหนุนนำให้ชีวิตตัวคุณดีขึ้นรวมไปถึงการที่คุณไปไหว้พระเก้าวัดนะครับไหว้พระเก้าวัดเนี่ยจะหนุนนำให้สิ่งต่างๆที่คุณเนี่ย ปรารถนาสิ่งไหนก็สำเร็จเรื่องนั้นหรือคุณไปไหว้วัดที่มีเกี่ยวพญานาคนะครับก็จะยิ่งช่วยหนุนนำให้คุณนะสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับและเสริมด้วยการคิดดีทำดีพูดดีนะครับเพื่อจะหนุนนำให้สิ่งต่างๆที่คุณทำนะครับล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีๆและดึงดูดทั้งคนดีๆดึงดูดทั้งความสำเร็จเข้ามาหาตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่ขลังนะครับจะเตือนอะไรคุณบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นพังนะ <laughs> ในเรื่องของความรู้สึกนะของตัวคุณหลายๆอย่างที่มันเป็นความรู้สึกเก่าๆมากกว่าที่มันรู้สึกพังนะมันเป็นเรื่องต่างๆที่คุณพบเจอมานะไปคือเป็นโดมิโนที่ล้มระเนระนาดเลยนะ มันเป็นเรื่องของใจตัวคุณมากกว่าต้องคือ โดมิโนที่ล้มไปอ่ะจริงๆก็ตั้งใหม่ได้นะ <laughs> ในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่คุณพังไปแล้วหรือสูญเสียอะไรไปแล้วเนี่ยก็เริ่มต้นใหม่ได้แล้วเนี่ยอย่าไปคิดเยอะกับสิ่งที่มันพังทลายที่ผ่านมานะครับ คุณสามารถที่จะมีความรักดีๆเริ่มต้นใหม่ได้นะครับอะไรที่มันแล้วก็แล้วกันไปนะให้อภัยตัวเองด้วยให้หัวใจตัวคุณได้รักบ้างมีความสุขใหม่ๆบ้างนะครับเพื่อจะมีความสุขที่ดีที่คุณเองก็สร้างขึ้นใหม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับดูซิไพ่สิทธิกริยาว่าอย่างไรบ้างนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับที่แนะแนวทางผ่านไพ่สิทธิกริยา ไพ่ขึ้นเป็นพระพฤหัสบดีนะไพ่ขึ้นเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ตรงตัวนะที่จะคอยหนุนนำนะช่วยเหลือตัวคุณสิ่งที่คุณปรารถนานะครูบาอาจารย์ ช่วยเหลืออยู่แล้วนะในเรื่องความรักแต่คุณก็ต้องมีสติด้วยเพื่อจะมีใจมีพลังใจมากขึ้นที่จะออกไปหาพลังงานดีๆนะแล้วก็ดึงดูดความรักดีๆเข้าหาตัวคุณมากขึ้น ต่อมานะครับไพ่ขึ้นเป็นอินคู่นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความรักที่เนี่ยไพ่ขึ้นเป็นคู่แท้นะไพ่ขึ้นเป็นอินคู่เนี่ยคือจะเจอคู่ที่ดึงดูดเข้าหาตัวคุณนะครับแล้วก็ สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณอยากจะได้ความรักดีๆเนี่ยมันจะเริ่มเกิดขึ้นนะแต่อยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยจะสร้างใจดึงดูดเข้าหาคนที่เข้ามาด้วยหรือเปล่าเช่นกันนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงนะจากการที่คุณเนี่ยไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับเพื่อจะหนุนนำนะเสริมแสงสว่างนะส่องทางนะให้คุณได้พบเจอคนที่ใช่จริงๆนะครับรวมไปถึงการที่คุณทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำนะไม่ว่าจะไป ถวายปัจจัยค่าน้ำนะตามวัดวาอารามต่างๆก็ได้นะหรือถวายน้ำปานะให้กับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็จะค่อยหนุนนำนะให้ความรักของคุณมีความราบรื่นมากขึ้นนะสมหวังมากขึ้นสมปรารถนามากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าเลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของ ความรักของคุณนะครับเป็นเลขอะไร ให้ขึ้นเลข1นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเลข8นะเลข1เสริมในเรื่องความมั่นใจนะครับแล้วก็เลข8เสริมในเรื่องความรักที่มั่นคงมากขึ้นให้คุณนำเลข1แล้วก็เลข8นะครับเพื่อจะหนุนนำให้ความรักของคุณสมหวังนะทำเป็นวอลเปอร์ก็ได้นะหรือว่าทำเป็นรูปแบบที่จดใส่กระดาษนะ เอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อเสริมดวงความรักของตัวคุณในห่วงช่วงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่ขลังนะครับจะเตือนอะไรกับคุณ ไพ่ขึ้นคว้าชัยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไพ่บ่งบอกเลยนะว่าจริงๆความรักดีๆเนี่ยความรักที่คุณจะคว้ามาได้เนี่ยมีนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลย ตัวตนของตัวคุณนี่แหละก็จะได้รักดีๆนะตามที่คุณปรารถนาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็การที่คุณเองจะคว้าชัยหรือคว้าความรักคว้าใจใครเนี่ยคุณก็ต้องคว้าใจตัวเองก่อนด้วยนะครับคุณที่จะรู้จักใจตัวเองนะแล้วก็ความรักแบบไหนที่คุณต้องการนะครับหัวใจตัวคุณเรียกร้องในรูปแบบไหนเนี่ยจะเป็นสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดรักดีๆรักที่ใช่เข้าหาตัวคุณมากขึ้นแล้วก็ต้องเกิดจากการที่คุณยอมรับความเป็นจริงด้วยในเรื่องของรักใหม่ๆและเปิดโอกาสรักใหม่ๆนี่เข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นทำให้จิตใจตัวคุณเนี่ยมันก็ต้องดูว่า พอมันพร้อมเนี่ยก็จะมีทั้งความกล้าหาญใช่ไหมเมื่อคุณฟังเสียงหัวใจตัวเองแล้วคุณก็จะ คว้านะรักดีๆเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าไพ่สิทธิกิริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะแนวทางพันไพ่สิทธิกิริยะ ไพ่ขึ้นเป็นอุปสมบทนะครับ <laughs> ก็คือไพ่ออกไปแนวบวชนิดนึงเนาะคือในเรื่องของการที่คุณ สร้างพลังงานที่ดีต้องคือเกิดขึ้นในจิตใจนะจริงๆนะถ้าบวชได้ก็ดีนะถ้าเป็นในเรื่องของการไปถือศีลแปดก็ได้นะถ้าเป็นผู้ชายอาจจะไปบวชก็ได้เพื่อจะเหมือนเจออะไรมาเยอะนะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบ ทุกๆอย่างมันเต็มหัวไปหมดและเครียดไปหมดเนี่ยการที่คุณได้ไปสงบจิตสงบใจในช่วงนี้มันก็จะช่วยเยียวยารักษาใจหรือเป็นการที่คุณน่ะอยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับหรือคุณสามารถที่จะไปไหว้พระพุทธชินราชนะครับที่พิษณุโลกก็ได้นะเพื่อจะหนุนนำให้ใจตัวคุณน่ะดีขึ้นนะหนุนนำให้ในเรื่องของความ สิ่งที่คุณเจอหลายๆสิ่งหลายอย่างให้มันคลี่คลายและให้ความรักของตัวคุณดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพระวิษณุนะครับพลังงานของพระวิษณุเนี่ยบ่งบอกนะบ่งบอกในเรื่องของการที่คุณต้องดูแลนะครับรักษาใจตัวคุณให้ดีขึ้นพยายามที่จะ ให้ใจตัวคุณนะไม่ตกไปสู่สิ่งลบๆความคิดที่ไม่ดีความคิดที่มันทำร้ายจิตใจตัวเองเนี่ย ให้กลับคืนมีจิตใจที่ดีมีความเข้มแข็งมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นก็จะดีกว่านะครับ มาซิว่าไพ่บุญญาภิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญนะจากการขัดพระเช็ดพระที่วัดนะครับแล้วก็บริจาคร่างกายนะครับ ในเรื่องของการขัดพระเช็ดพระเนี่ยก็ช่วยหนุนหนักนะให้ในเรื่องของสิ่งที่คุณปรารถนาหรือสิ่งที่คุณอยากจะให้ปัญหาเหล่านั้นมันหายไปเนี่ย การที่คุณไปขัดพระเช็ดพระเนี่ยเป็นการช่วยหนุนนำในเรื่องต่างๆให้มันเกิดความสำเร็จมากขึ้นในเรื่องของความรักนะครับอะไรต่างๆที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นเครื่องขวางกั้นทางจิตใจเนี่ยให้มันดีขึ้น และการที่คุณบริจาคร่างกายนะครับก็จะเป็นจุดหนุนนำนะในเรื่องของสิ่งที่คุณปรารถนานะการที่คุณนำร่างกายของคุณเป็นอาจารย์ใหญ่ก็ตามหรือว่าบริจาคร่างกายให้ในส่วนที่ไปช่วยเหลือผู้คนที่เขากำลังประสบอุบัติเหตุหรือเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆบุญเหล่านี้นะมันจริงๆแล้วเนี่ยจะได้ทั้งเมื่อมีจิตใจที่คุณจะไปทำแล้วนะครับแล้วสิ่งที่คุณปรารถนาก็สำเร็จได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องอื่นๆเนี่ยคุณก็จะสมปรารถนาได้ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยดวงจะได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ สำหรับไพ่เตือนนะครับดูซิว่าไพ่ขลังเตือนอะไรกับเจ้าชะตาบ้างนะครับไพ่ขึ้นอิสรภาพมาเป็นการปล่อยวางนะในเรื่องต่างๆที่บางอย่างคุณคิดเยอะเกินไปนะบางอย่างมันเป็นเรื่องของความทุกข์ส่วนตัวของตัวคุณด้วยนะเป็นความกังวลนะคิดเยอะเกินไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเนาะสุดท้ายแล้วคือการไปพูดไปคุยไปทำความรู้จักไปสร้างความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นจะดีกว่าไปโฟกัสในจุดที่คุณสร้างสัมพันธ์ให้มันมีความสุขความสัมพันธ์ให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นมาก ยิ่งขึ้นดียิ่ง มากยิ่งขึ้นให้ดียิ่งกว่านะเพราะว่าในเรื่องของการที่คุณเองเนี่ยมัวแต่ไปคิดมากมัวแต่ไปทุกข์เนี่ยมันก็ไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นนะครับดูซิไพ่เตือนอะไรกับคนที่คุณคุยด้วยนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศนะครับ ในเรื่องของพระพิฆเนศเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะเรื่องความสำเร็จเรื่องความรักอยู่แล้วแล้วเนี่ยเขารอคอยนะรอคอยให้คุณเข้าหารอคอยให้คุณมีการพูดคุยกับเขารอคอยให้คุณสร้างแต้มนะสร้างแต้มสร้างคะแนนนะให้กับตัวเขานะเหมือนเป็นการเข้าหาการพูดคุยการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนี่แหละมันก็เป็นการสร้างสิ่งดีให้กับเขาและให้เขามั่นใจคุณมากยิ่งขึ้นจากสิ่งที่เขาไปเจออะไรมาเยอะๆเนี่ยเขาก็รู้สึกดีกับคุณได้ด้วยเช่นกันหรือคุณเนี่ยสามารถที่จะไปขอพรกับพระพิฆเนศก็ได้นะครับหรือจะไปไหว้ที่ห้วยขวางก็ได้นะในเรื่องของพระพิฆเนศก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นให้ ประทานพรนะในเรื่องความสำเร็จประทานพรในเรื่องของความรักให้เกิดความชัดเจนที่มากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกิริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะนำทางผ่านไพ่สิทธิกิริยะ ไพ่ขึ้นในเรื่องของปีระกานะครับไพ่ขึ้นพลังงานที่มันต้องเปิดเผยนะในเรื่องของการที่จะเปิดเผยในคำพูดเปิดเผยในความเป็นตัวตนซึ่งกันและกันจะได้น้อมรับยอมรับกันได้แล้วก็เป็นการที่มันไม่ปกปิด ปิดบังซึ่งกันและกันและทำให้ความรักมันพัฒนาต่อไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของปีขาลนะครับการที่มันกล้าที่จะเผชิญหน้าความเป็นจริงมากขึ้นกล้าที่จะพูดกล้าที่จะยอมรับนะกล้าที่จะเข้าใจตัวเขานะอย่าเอาแต่ตัวเองอย่างเดียวแต่เราต้องมองตัวเขาด้วยนะครับเพื่อจะเยียวยารักษาใจซึ่งกันและกันและให้ความรักชัดเจนมากยิ่งขึ้น ไพ่บุญญาปาฏิหาริย์ว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญโรงพยาบาลแล้วก็ทำบุญถวายพระไตรจีวรนะครับก็การทำบุญในห้องจุนี้ก็จะสิ่งที่มันหนุนนำอยู่แล้วนะครับเพื่อจะให้บุญที่คุณทำเนี่ย ได้รับผลที่ดีในเรื่องความชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของชีวิตของตัวคุณมีช่องทางหนทางต่างๆในเรื่องความรักให้มันไปทิศทางที่คุณปรารถนามากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอให้ความรักสมหวังปังๆกันทุกคนนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูไพ่เตือนนะครับสำหรับไพ่ขลังที่เตือนเจ้าชะตาว่าอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นพรหมลิขิต เชื่อมั่นนะไพ่ก็เชื่อมั่นเชื่อมั่นในความรักเชื่อใจกันนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ เป็นในเรื่องของความรู้สึกที่คุณมีให้ซึ่งและกัน ในเรื่องอดีตในเรื่องสิ่งที่ผ่านมานะครับอะไรก็ตามที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนคุณทั้งคู่เนี่ยก็ผ่านอะไรมากันเยอะนะในเรื่องต่างๆถึงแม้ว่าจะไม่เยอะเท่าคนอื่นถึงแม้ว่าจะไม่เยอะเท่าใครเนี่ยแต่คุณทั้งคู่รู้ดีนะครับว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านพ้นกันมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียนรู้แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณเองทั้งคู่เนี่ยก็ต้องก้าวต่อนะครับเป็นการที่มันต้องเชื่อมั่นในความรักความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นและพัฒนาต่อให้ดียิ่งขึ้นจะดีกว่านะครับ ต่อมาไพ่เตือนในเรื่องของคู่ของคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเสี่ยงทายนะในเรื่องของการที่พยายามที่จะเปิดใจนะคู่ของคุณก็พยายามจะเปิดใจพยายามที่จะลองเสี่ยงดูลองทำดูลองเปิดใจลองทำสิ่งนั้นลองทำสิ่งนี้พยายามให้โอกาสคุณและคุณก็พยายามให้โอกาสเขาในเรื่องต่างๆไม่ว่าอะไรก็ตามให้มันมีการให้อภัยมีการให้โอกาสเนี่ยในเรื่องสิ่งต่างๆที่มันถึงแม้ว่าจะเกิดปัญหาแต่ปัญหานั้นจะหมดสิ้นไปได้จากการให้อภัยกันนี่แหละนะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกิริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับที่แนะนำทางผ่านไพ่สิทธิกิริยะ ไพ่ขึ้นเป็นนาจานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มีความกล้าหาญกล้าพูดนะครับกล้าที่จะเปิดเผยนะกล้าที่จะยอมรับความเป็นจริงนะครับกล้าที่จะยิ้มเข้าหากันแล้วก็พูดคุยกันอย่างสง่าผ่าเผยนะไม่ต้องกลัวว่าอะไรที่มันผิดไม่เป็นไรเราให้อภัยกันได้นะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของแมงสิวห้าตานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเหมือนเป็นการคุณต้องประคองใจนะให้ดีไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามก็รักษาอยู่ในศีลธรรมนะรักษาใจของคุณทั้งคู่ให้ดีขึ้นในเรื่องต่างๆที่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกเนี่ยเป็นเรื่องของหัวใจเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปรับและก็ทำความเข้าใจแล้วก็เป็นเรื่องของเวลาที่จะให้มันเยียวยารักษาใจกันให้มากยิ่งขึ้นกับคุณทั้งคู่นะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นว่าในห้วงช่วงนี้นะครับให้คุณเนี่ยสวดมนต์ก่อนนอนกันหน่อยหรือชวนกันไปนะสวดมนต์ ในเรื่องของ บทสวดต่างๆหรือว่าสวดมนต์ด้วยกันก็ได้นะเป็นการเสริมดวงคู่ของคุณเนี่ยให้ดีขึ้นรวมไปถึงการที่คุณเนี่ยไปถวายธูปเทียนนะตามวัดวารามต่างๆตามเทวสถานต่างๆนะเพื่อจะหนุนนำให้คุณทั้งคู่เนี่ยไม่ว่าจะขออะไรไม่ว่าจะปรารถนาสิ่งไหนในเรื่องของความรักในเรื่องของชีวิตเนี่ยก็จะเสริมเพิ่มเติมหรือดีมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูเลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของดวงความรักของคุณเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเลข0นะครับ ไพ่ขึ้นเลข5เลข0เลข5นะครับเสริมในเรื่องของ ความรักที่ดีขึ้นมีสติมากขึ้นนะครับแล้วขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาไปได้ดีด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยคุณสามารถนำเลข0เลข5เนี่ย ทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับหรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อจะหนุนดวงความรักของคุณให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างไพ่เตือนในไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของจมดิ่งนะมันเป็นจมกับความทุกข์ตัวเองนี่แหละจมจากความไม่มั่นใจจมกับความผิดพลาดของตัวเองนะมันสิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณไม่กล้านะไม่กล้าจะก้าวออกไปจริงๆแล้วเห็นไหมมีทั้งโอกาสมีทั้งสิ่งที่เข้ามามีทั้งคนช่วยเหลืออย่างเต็มที่นั้นคุณเองไม่ต้องไปคิดเยอะนะเราทำให้สุดความสามารถในสิ่งที่คุณมีหากไม่มีอะไรก็เพียงแค่เรียนรู้เสริมเพิ่มเติมเท่านั้นเองนะครับ มาดูซิว่าเลขมงคลที่จะเสริมดวงของสำหรับคนที่กำลังหางานนะครับเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเลข1นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเลข2เลข1เสริมในเรื่องของความมั่นใจเลข2เสริมในเรื่องของเสน่ห์นะสำหรับในเรื่องของการไปสมัครงานก็จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้นนะครับให้คุณนำเลข1เลข2ทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับหรือว่าจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์นะครับก่อนที่จะไปสัมภาษณ์งานก็จะสำเร็จมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของพระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยขึ้นในเรื่องของพลังงานของความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะจากความตั้งใจนะความมุ่งมั่นของตัวคุณแล้วก็การที่คุณปรับใจให้มีความเมตตาปรับใจให้มีความสุขมากขึ้นนะครับในเรื่องของการที่จะเกิดความก้าวหน้ามาจากตัวคุณล้วนๆเลยนะครับหรือว่าแนะนำให้คุณเนี่ยไปไหว้พระแม่กวนอิมนะที่มูลนิธิเทียนฟ้านะครับเพื่อจะหนุนนำให้คุณได้รับความสำเร็จมากขึ้นในเรื่องของการงานในห้องช่วงนี้นะครับ มาดูซิว่าเลขมงคลนะครับที่จะเสริมในเรื่องของงานของคุณในห้องช่วงนี้เป็นเลขอะไร ไพ่คือเลข8ไพ่คือเลข5นะครับเลข8เสริมในเรื่องของความสำเร็จที่ มากยิ่งขึ้นนะเลข5เสริมเรื่องของสติปัญญาเพื่อเสริมในเรื่องของความสำเร็จของตัวคุณด้วยเช่นกันนั้นแล้วเนี่ยคุณนำเลข8เลข5นะครับทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะหรือว่าจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อดุลดวงการงานของตัวคุณในห่วงช่วงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นงัดข้อนะครับในเรื่องของการคุยงานในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานในเรื่องของเพื่อนร่วมธุรกิจในเรื่องของสิ่งที่คุณไปหาหุ้นส่วนนะครับในการดีลงานต่างๆสิ่งนี้มันเป็นเรื่องของการที่มันต้อง ตกลงในเรื่องของผลประโยชน์ตกลงในเรื่องของทุกๆด้านในเรื่องของธุรกิจที่ทำเนี่ยมันจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนะแล้วเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยในช่วงแรกนะครับแต่ว่า หลังๆแล้วนะหรือทำสำเร็จแล้วเนี่ยมันก็จะไปในทิศทางดีด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเลขมงคลนะครับที่จะเสริมในเรื่องธุรกิจของตัวคุณเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเลข1นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเลข2เลข1เสริมในเรื่องความมั่นใจนะแล้วก็เลข2เนี่ยเสริมให้เวลาคุณจะไปเจรจากับใครเนี่ยเวลาคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยก็จะมีความเมตตาคุณมากขึ้นเวลาคุณดีลหรือเป็นคนต่อรองเรื่องของเงิน <laughs> ต่อรองเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างให้เป็นตามที่คุณต้องการมากขึ้นนะครับแล้วเนี่ยให้คุณนำเลข1เลข2เนี่ยทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับหรือว่าจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อจะหนุนดวง ธุรกิจตัวคุณได้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความลับนะครับในเรื่องของการที่คุณต้องหมั่นเก็บเงินให้ได้จัดการบริหารเงินให้ดีไม่ให้มันรั่วไหลมาไปปิดซิปสนิทเลยนะ แล้วก็ระวังเสียเงินไปกับเพราะปากนี่แหละบางทีคุณ พูดไม่ค่อยดีบางทีคุณคิดไม่ค่อยโอเคจิตใจมันอยู่มีแต่ความทุกข์อะไรต่างๆเนี่ยมันยิ่งทำให้มันเหมือนส่งพลังงานลบๆออกไปเยอะเกินไปนั้นต้องปิดเงียบตัวเองไว้บ้างแล้วก็ทำและคิดอะไรก็ทำให้เต็มที่นะไม่ต้องใช้คำพูดในการแก้ไขปัญหาแต่ใช้การกระทำในการแก้ไขปัญหานะครับ มาดูซิว่าเลขมงคลที่จะเสริมไพ่ขึ้นเลข7ไพ่ขึ้นเลข6นะครับเลข7เสริมในเรื่องของการขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาเลข6เสริมในเรื่องของความสุขในการใช้เงินมีความสุขที่จะบริหารจัดการเงินได้ดีนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณนำเลข7เลข6ทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับหรือว่าจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อหนุนดวงการเงินของตัวคุณเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ